สวัสดีค่ะ Walkthrough อี พี นี้จะพาไปเที่ยวกันที่ประเทศออสเตรเลียกันค่ะ โดยสถานที่ที่เราจะไปวันนี้ชื่อว่า Blue Mountain นะคะ เหมือนกับอุทยานแห่งชาติบ้านเราเลย ทริปของเราวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดโมงเช้าที่สถานี เซ็นทรัลสเตชันในตัวซิดนีย์นะคะ เพื่อนั่งรถไฟออกจากเมืองนะคะ ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งไปที่สถานีทาคุมบาสเตชัน สำหรับการเดินทางที่นี่นะคะ เราสามารถใช้บัตรเครดิตนะคะ บัตรที่ใช้ต่างประเทศนะคะ ในการเดินทางสาธารณะได้หมดเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพกเงินสดนะคะ มาถึงสถานีแล้วนะคะ เดินออกไปด้านนอกนะคะ จะมีรถบัสสำหรับไปที่ Scenic World นะคะ เป็นจุดหมายที่เราต้องการไป สถานที่ที่เราจะไปเป็นไฮไลท์ของตัว Blue Mountain นะคะ วันนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดก็คือการมาขึ้นรถรางลงเหมืองด้านล่าง แนะนำว่าใครที่ต้องการทำนี้นะคะ มันจะมีแพ็กเกจที่ขึ้นได้ทั้งรถรางนะคะ รวมถึงกระเช้าที่นี่ให้จองผ่านออนไลน์ก่อนไปนะคะ เพราะว่าบางวันเขาจำกัดจำนวนคนเข้า
จุดขึ้นรถรางตรงนี้ก็สามารถขึ้นลงไปข้างบนที่สถานีได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากกลับทางนี้นะคะ สามารถเดินเล่นด้านล่างนะคะ จะเป็น trail เล็กๆนะคะ คล้ายๆเดิน ที่บ้านเราเลยก็จะมีจุดต่างๆนะคะ ที่เขาวางไว้เป็น pop-up model เกี่ยวกับเหมือง
หลังจากที่เราเดินไปแล้วนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะเจอกับ Cableway นะคะ ตัวเนี้ยเราสามารถนะคะขึ้นกลับไปที่จุด ที่เป็นสถานีด้านบนได้นะคะ แล้วก็ชมวิวระหว่างทาง โดยวิวอ่ะก็จะเห็นแบบรอบเลยนะคะ ทั้งตัวที่เป็นภูเขาไฮไลท์ก็คือ Three Sister นะคะ อันนี้ก็คือถ้ามาเนี่ยทุกคนต้องเช็คอินจุดนี้เลยนะคะ
คราวนี้นะคะเราก็จะนั่งบัสออกไปนะคะ จุดที่สามารถชม Three Sister ได้ใกล้ที่สุดนะคะของที่นี่ นอกจากนี้นะคะบริเวณนี้นะคะยังมี trail เนาะที่สามารถเดินเข้าไปใกล้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ยืนอยู่ทางเมื่อกี้ดีกว่าจะทำให้เห็นภูเขาได้ชัดมากกว่านะคะ หลังจากจุดนี้แล้วนะคะ เราก็กลับมาที่สถานีทาคุมบ้าโดยรถบัสสายเดิมเลยนะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟกลับเข้าซิดนีย์เหมือนเดิมได้เลยนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็จบลงเท่านี้แล้ว ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะ